คดีการรื้อถอนที่ดินเขากระโดงของกระทรวงมหาดไทย กำลังลุกคืบตามมาและเกิดคำถามว่า ตกลงจะมีการยึดคืนกันได้หรือไม่
ที่คำถามดังๆแบบนี้เนื่องจากว่าที่ดินเขากระโดงมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กับนักการเมือง
อืม
และเป็นนักการเมืองระดับชาติเพราะฉะนั้นก็บอกว่าคำถามถามว่าแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถที่ดำเนินการตามกฎหมายได้หรือไม่ความหมายคือยึดคืนมาเป็นของหลวงหัวใจตรงนี้ฮะ
ปัญหาที่ดินเขากระโดงคือเรื่องใหญ่ที่สังคมไทยกำลังจับตามองครับ
ครับ
ว่าตกลงแล้ว หน่วยงานของรัฐจะบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ อาศัยอำนาจอธิปไตยเข้ามาช่วงชิงอำนาจทางการเมืองได้หรือไม่
โอ้มีทั้งหมดเก้าร้อยกว่าครอบครัวแต่ที่ถูกโฟกัสเนี่ยเขาบอกว่าเก้าร้อยกว่าครอบครัวแต่มีตระกูลเดียวเท่านั้นฮะวัดใจว่าตระกูลนี้จะตัดสินใจกับเรื่องนี้ยังไงมีสามฉากทัศน์พี่โอ
อืม กรณีนี้
ครับ
เรื่องตระกูลชิดชอบกับที่ดินเขากระโดงเกี่ยวพันกันและปฏิบัติการตอนนี้ยื้อกันมายืดเวลากันมา
ไอ้นั้นฉากทัศน์แรก
ยื่น ฟ้องศาลปกครอง
ครับ
ยื่นฟ้องศาลอุทธรณ์
เออ
เปิดทางให้มีการตั้งคณะกรรมการ ตามมาตราหกสิบเอ็ดขึ้นมาใหม่
โอ้เริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่
นี่ฉากทัศน์แรกนะ
ซื้อเวลาให้ทอดออกไปจนกว่าจะมีกลยุทธ์ใหม่มาสู้ต่อ หรือซื้อเวลาเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างทางอำนาจทางการเมือง
ไอ้นั้นฉากทัศน์แรกฉากทัศน์ที่สองตระกูลชิดชอบยอมยกธงขาวเปิดช่องทางต่อรอง
อืม อ่า
ยอมตามที่รถไฟเนี่ยเสนอออปชั่นมาให้ เป็นเช่า สมัยเมื่อก่อนที่ลุงชัยเคยเช่ามารอบหนึ่งแล้ว
อ่า
ต่อรองไม่คิดค่าเช่าย้อนหลังนับตั้งแต่ถือครองราวห้าสิบห้าปีต่อรองคือให้เช่าจริงแต่ห้ามย้อนหลังนะเพราะถ้าย้อนหลังแล้วหนัก
อ่า อ่า
อาจจะขอเสียค่าเช่า
อืม
และค่าปรับที่สมน้ำสมเนื้อ
อืม
ไอ้นี้คือฉากทัศน์
คือจากถอย
สมมติฐานที่สอง อันแรกนะอันแรกยื้ออันสองคือเจรจาต่อรอง
สมมุติ สมมุติฐานข้อที่สาม
ไม่ยอมไม่จ่ายเดินเกมมวลชน
อืม
ซึ่งเห็นมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้
ครับ
ที่จัดที่สนามสนามช้างใช่ไหม
อ่า
เกณฑ์ชาวบ้านช่วยสู้ปักหลักยืนยันอยู่ที่เดิม
อ่า
ใช้มวลชนเกณฑ์ชาวบ้านระดมฟ้องร้องศาล ทำให้รถไฟเสียเวลาฟ้องศาลเพื่อทำการขับไล่
อืม
ทำให้เกิดความล่าช้าเนื่องจากกระบวนการยุติธรรม อีกหลายปีข้อหนึ่งกับข้อสองข้อสามเนี่ยคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันคือเกมยื้อที่จะวัดใจครับนี่วัดใจเจ้าของที่ดินนะ
ครับ ครับ
แต่เรื่องวัดใจอีกวัดใจหนึ่งคือวัดใจคนที่มีอำนาจ
ครับ
ในการดำเนินการตามกฎหมาย นั่นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย
เออแน่นอน
อ่า
วันก่อนทางสามกได้ไปเจอและสัมภาษณ์พิเศษ
ครับ
สิ่งที่ต้องถามต้องถามเรื่องเขากระโดงและคำถามที่สำคัญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย จะถอยไหมครับ
แล้วอธิบดีคนใหม่นี่ ก่อนย้ายมานี่ได้ทำความเข้าใจคุยกันไหมว่าต้องทำเรื่องนี้เต็มที่
ผมประกาศแล้วเรื่องของนโยบายใครมายืนอยู่ในตำแหน่งไหนต้องทำเต็มที่เท่านั้นทำได้ก็ให้ทำไปทำไม่ได้ก็เปลี่ยนเท่านั้นเอง
ถึง ที่สุด ครับ
จริงๆกระบวนการเพิกถอนเนี่ยมันใช้เวลาระยะเวลาอีกนานไหม
ไม่นานหรอกครับถ้าพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ผู้ว่าราชการฉะเชิงเทรามาเป็นอธิบดีกรมที่ดินปั๊บเนี่ย
อ๋อก็เริ่มต้นเลย
ท่านมีอำนาจดำเนินการได้เลยก็ทันที
ทันทีเลย
มีอำนาจดำเนินการได้เลย
โจทย์หินครับ เมื่อมีพระบรมราชโองการ แต่งตั้งผู้ว่าแปดริ้วมาเป็นอธิบดี กรมที่ดิน ดำเนินการได้เลยครับ
ครับ
แต่ถามว่าจริงๆอ่ะมันดำเนินการได้หรือไม่
เออ
และดำเนินการไปแล้วจะเจออะไร
ที่ต้องเจอคือที่ดินในมือของตระกูลชิดชอบครับ
เนี่ย
ครับ
เค สองพัน สองพันเก้า ลิสเช่ามาสี่แปลง
อ่าฮะ
ตั้งสนามฟุตบอลช้างอารีนา
ครับ
ทำทางเข้าสนามแข่งรถ
ครับ
ทำที่ตั้งของตลาดปัจจุบัน
อืม
บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตโฮเทลจำกัดเช่าช่วง ต่อมาจากบริษัท เค สองพันเก้า ลิสจำนวนหนึ่งแปลงมาทำโรงแรม
ครับ ศิลาชัย
บริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์จำกัดถือครองห้าแปลง
ครับ
มีหนึ่งแปลงเป็นบ้านของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
และคุณอนุทินอยู่อยู่ในห้าแปลงนี้ไหม
อยู่ในนั้นแหละ
อยู่นี่ใช่ไหมบริษัทเคมอเตอร์สปอร์ตถือครองสองแปลงธุรกิจจัดตั้ง
ทำอะไรบ้าง
สนามเนี่ยกีฬา
ธุรกิจ สนามเล่นกีฬา
จำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันกีฬา
นี่พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ
นี่ ครับ
ที่ถือครองและศาลบอกว่าเป็นที่ของการรถไฟครับ
นี่รายละเอียด
ทั้งหมดในตระกูลชิดชอบถือครองที่ดินอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไร่
ครับ ครับ
พี่วีเอางี้
อ่า
ถือครองในนามต่างกรรมต่างวาระต่างบุคคล นี่ โฉนดเลขที่แปดห้าหกสี่เนื้อที่สามสิบเจ็ดไร่ถือครองโดยคุณกรุณาชิดชอบ
ครับ อันนี้อยู่ในคดี
ตอนนี้อยู่ในคดีชั้นปปช
ครับ
สามสิบเจ็ดไร่ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ตารางวาเอาตารางวาละ ห้าหมื่น พอ
ตารางวาเท่าไหร่
ตกเจ็ดร้อย
อ๋อเหรอ
เจ็ดร้อยสี่สิบล้านน่ะ
อ๋อ
พี่วี
ครับ
ที่ดินโฉนดที่สองแปดสี่เจ็ดเนื้อที่สิบไร่ถือครองโดยนายชัยชิดชอบ
ครับ
สิบไร่ก็ตกมา สี่พัน ตารางวาตารางวาละ
อ๋อนี่
ห้าหมื่น พอ
อ๋อคิดแค่นี้นะ
เออเอา ห้าหมื่น บาทแล้วกัน นะสองร้อยล้าน
ครับ
นะ ที่ดินถือครองโดยคุณชัยชิดชอบอีกประมาณสามสิบเจ็ดไร่
ครับ
ที่ดินถือครองโดย คุณชัยชิดชอบที่ขายให้ศิลาชัยบุรีรัมย์เนี่ย
อืม
เจ็ดไร่ ที่ดินอีกเก้าไร่ถือครองโดยศิลาชัยบุรีรัมย์
โอ้นี่อีกเพียบ
ทั้งตระกูลทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไร่พี่
อันนี้อันนี้พี่โอห้าหมื่นนี่คิดจากของกรมธนารักษ์นะ
ที่กรมธนารักษ์ประกาศนะ
นี่ราคากรมธนารักษ์ไม่ใช่ราคาตลาดนะ
อ่าราคาของกรมธนารักษ์ประกาศนะ
ราคาตลาดราคาซื้อขายความพึงพอใจอีกแบบนะ
แต่ในพื้นที่ทั้งหมด
ครับ
ในที่ดินเขากระโดงเนี่ยมันมีบางแปลงพี่วีถือครองราคาตารางวาละพันห้าร้อยบาทก็มี
ครับ ตารางวาใช่ไหม
เนี่ย ถ้าไป mark จุดเนี่ยลองถามเขาดูเนี่ยจะเห็นเลยเนี่ย
ครับ
นี่บางบางอันนะบางพื้นที่นะตารางวาละสองร้อยบาทก็มี
มีนะ
มีเพราะอยู่ในที่อับครับ
ครับ
ผลประโยชน์ที่ที่ดินเขากระโดงตอนนี้ไม่จำกัดวงเฉพาะตระกูลชิดชอบนะพี่วี
ครับ
ชาวบ้านอื่นๆตอนนี้สะดุ้งสะเทือนไปตามๆกันแหละ
ครับ
แต่อยู่ที่อธิบดีกรมที่ดินน่ะจะทำไหม
ตอนนี้ตัวแปรสำคัญฝั่งหนึ่งอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะท่านรองภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะกำกับเพื่อดำเนินการบังคับกฎหมายอย่างเคร่งครัดอีกฝั่งหนึ่งมันขึ้นอยู่กับวัดใจของตระกูลที่ชอบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเลือกแนวทางไหนทั้งสามฉากทัศน์จะยื้อหรือว่าเปิดการเจรจาเพื่อให้มีการเช่าอย่างถูกที่ถูกทาง